Tesla รายได้โต 12% year over year แต่ประกาศงบปุ๊บ หุ้นลงทันที ทั้งที่รายได้โต แต่ทำไมกำไรจากการดำเนินงานลดลงถึง 40% year over year แล้วอย่างนี้ Tesla ยังน่าสนใจอยู่หรือไม่ ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACKY INSIGHT ช่องที่เราจะพาคุณเข้าใจการลงทุนลึกกว่าที่เคย ไม่ใช่แค่ดูราคาหุ้น แต่เจาะไปถึงแก่น Insight ของเกมธุรกิจที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้นะครับก็จะพามา recap เกี่ยวกับงบไตรมาส 3 ของหุ้น Tesla นะครับที่เพิ่งประกาศมาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวภาพรวมไฮไลท์หุ้น Tesla จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับโอเค มาครับ มาที่ financial summary ก่อนนะครับ ภาพรวมของรายได้เนี่ย รายได้รวมนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 12% year over year นะครับ ช่วงไตรมาส 3 ปี 2025 เนี่ยโทษครับ ช่วงไตรมาส 3 2024 เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านนะครับ ส่วนไตรมาส 3 ปี 2025 เนี่ย บวกขึ้นมาได้ 12% year over year นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 28,095 ล้าน US ดอลลาร์นะครับการเติบโตของรายได้เนี่ย จะมาจากส่วนของการฟื้นตัวยอดขายรถยนต์โมเดล Y นะครับ รวมถึงธุรกิจ Energy Storage นะครับ Energy Storage เนี่ยบวกขึ้นมา 44% year over year นะครับ จากช่วงไตรมาส 3 ปี 2024 เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 2,300 ล้านนะครับ บวกขึ้นมา 44%ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 3,415 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูไส้ในเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า gross profit บวกขึ้นมาได้แค่ 1%เท่านั้นนะครับ Q3 ปี 24 เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 4,900 ล้านนะครับ Q3 ปี 25 บวกขึ้นมา 1%ขึ้นมาอยู่ที่ 5,054 ล้าน US ดอลลาร์ เกิดอะไรขึ้นนะครับ รายได้รวมบวก 12 แต่ gross profit บวกขึ้นมาแค่ 1 นะครับ เหตุผลหลักเนี่ยก็จะมาจากในส่วนของ average selling price หรือว่ายอดขายต่อคันของ Tesla เนี่ย มันมีการปรับตัวลดลงนะครับ เหลือ 52,949 US ดอลลาร์ต่อคันนะครับ 52,000 นะครับ ลดลง 2.4% month on month นะครับ แล้วก็ลดลง 9.1% year over year นะครับ พูดง่ายก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ย มันประมาณ 53,000 53,000 54,000 นะครับ ปีนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ 52,000 นะครับ ลดลง 9%นะครับ ซึ่งเนื่องจากว่า Tesla เนี่ยเป็นผู้นำในการลดราคาเพื่อดันยอดขายนะครับ ถ้าเราดูตัวยอด Delivery เนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่ ราคาขายต่อคันเนี่ยมันลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้ตัว gross profit เนี่ยมันมีการ gross profit เนี่ยมันปรับตัว gross profit เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่ 1%นะครับ gross profit ว่าหนักแล้วนะครับ เราลองมาดู กำไรจากการดำเนินงานหรือ income from operations นะครับ กำไรจากการดำเนินงาน ลดลง 40% year over year นะครับ Q3 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,717 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วน Q3 ปีนี้เนี่ย ลดลงเหลืออยู่ที่ 1,600 ล้านนะครับ ลบ 40%เนื่องจากว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการตลาดนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือ stock based compensation ที่มีการจ่ายให้กับพนักงาน รวมถึงมีการจ่ายให้กับ Elon Musk นะครับ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ แน่นอนว่ามันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสด แต่ทางบัญชี หรือทางIFRS เนี่ยมันต้องบันทึกค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยลงในงบกำไรขาดทุนด้วยนะครับ ส่งผลทำให้ operating income เนี่ยมันลด 40% year over year นะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมของกำไรสุทธิกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นกำไรในลักษณะของ GAAP หรือว่า GAAP Net Income เนี่ย ลดลง 37%นะครับ ซึ่ง กำไร GAAP เนี่ยมันมีการรวม Stock Based Compensation เข้าไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ลบ 37% year over year นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดพวก stock base ออกนะครับ ดูเฉพาะ non GAAP เนี่ย หรือว่ากำไรจากการดำเนินงานจริงๆ เนี่ย มันลดลงประมาณ 29% year over year นะครับ เหลืออยู่ที่ประมาณ 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอเค ถ้าเราลองมาดูภาพรวมของ operational summary นะครับ ตัวที่มีการบวกขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือจะเป็นการส่งมอบรถโมเดล Y และโมเดล 3 นะครับ ยอดการส่งมอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 481,000 คันต่อไตรมาสนะครับสำหรับไตรมาส 3 นะครับ บวกขึ้นมา 9%นะครับ Q3 ปี 24 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 403,000นะครับ 439,000 นะครับ บวกขึ้นมา 9%อยู่ที่ 481,000 นะครับ แล้วก็ถ้าดูภาพรวมในทุกๆโมเดลเนี่ย total delivery เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 491,000 คันนะครับ บวกขึ้นมา 7% year over year นะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาดู ภาพรวมรายธุรกิจกันบ้างนะครับ ขอเริ่มที่ภาพรวม automotive นะครับ ถ้าเป็นในฝั่งของสหรัฐในแคลิฟอร์เนีย เนวาดา แล้วก็เท็กซัสเนี่ย จะมีการเปิดตัวนะครับโมเดล 3 และโมเดล Y Standard นะครับ ซึ่ง 2 โมเดลนี้เนี่ยจะมีระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยมากกว่า 30,000 ไมล์ 30,000 ไมล์นะครับ ซึ่ง ราคาเริ่มต้นของโมเดล 3 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 36,990 ดอลลาร์ต่อคันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโมเดล Y Standard เนี่ย ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 39,990 ดอลลาร์ต่อคันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของโมเดล 3 และโมเดล Y Standard นะครับ โอเค ถ้าเป็นในส่วนของเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะใน China โดยเฉพาะในจีนเนี่ย Tesla จะมีการเปิดตัวโมเดล YL นะครับในจีน ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น longer wheelbase นะครับ longer wheelbase หมายความว่ายังไง อยากให้ลองนึกภาพว่า รถปกติเนี่ยมันจะมี 2 ที่นั่งข้างหน้า แล้วก็ 3-4 ที่นั่งข้างหลังนะครับ จะเป็น 2 แถวนะครับ แต่โมเดล YL เนี่ยมันจะเป็น longer wheelbase คือ ระยะห่างระหว่างเพลา มันมากขึ้น นะครับล้อหน้าล้อหลังเพลาหน้าเพลาหลังนี่มันมากขึ้น ส่งผลทำให้โมเดล Y ตัวโมเดล Y ตัว longer wheelbase เนี่ย มันสามารถจุได้ 6 ที่นั่ง และมีจำนวน 3 แถวนะครับ เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยยังเปิดตัวแค่ในจีนอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดู นอกเหนือจากจีนเนี่ย ไฮไลท์หลักก็จะเป็นทางฝั่งของ South Korea นะครับ การส่งมอบรถในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยทำสถิติใหม่นะครับ โดยเฉพาะในเกาหลีใต้เนี่ย ปัจจุบันเกาหลีใต้เนี่ยมีขนาดการส่งมอบหรือว่า จำนวนในการส่งมอบเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ 3 รองจาก US แล้วก็จีนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราเข้าไปดูในส่วนของยุโรปแล้วก็ Middle East เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโมเดล Y เนี่ยยังคงเป็นโมเดลที่ขายดีที่สุดในนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์นะครับ ส่วนในอันนี้จะเป็นภาพ year to date นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นใน Q3 เนี่ย ฟินแลนด์แล้วก็ฮอลแลนด์เนี่ย รวมถึงเดนมาร์กเนี่ยก็ขายดีในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ Tesla เนี่ยจะมีการเปิดตัวนะครับ Full Self Driving ในยุโรปนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีการ เรียกได้ว่าเตรียมแล้วกันเตรียมรออนุมัติจากภาครัฐอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดล YL ที่เพิ่งอธิบายไปเมื่อสักครู่ ก็จะมีการ extend ตัว wheelbase นะครับทำให้เพลาหน้าเพลาหลังเนี่ย มันมีระยะห่างระหว่างเพลามากยิ่งขึ้น นะครับ ถ้าดูข้างนอกเนี่ย <laughs> มันอาจจะมองไม่ออกนะครับ เพราะว่ามี 2 ประตูเหมือนรถทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเข้าไปดูข้างในเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า มันจะมี 3 แถวนะครับ แถวหน้าเนี่ยก็จะเป็นคนขับและ คนที่นั่งข้างนะครับ แล้วก็จะมีแถวกลางอีก 2 ที่นั่ง แล้วก็แถวหลังอีก 2 ที่นั่งนะครับ รวมแล้วเนี่ยมี 3 แถว 6 ที่นั่งนะครับ โอเค เหนื่อย หายใจไม่ทัน ต่อมานะครับจะเป็น Core Technology นะครับ จะเป็นภาพรวมธุรกิจที่เกี่ยวกับ AI แล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ถ้าเราดูในฝั่งของ Artificial Intelligence Software and Hardware เนี่ย Tesla เนี่ยจะมีการเปิดตัว FSD รุ่นใหม่นะครับ จะเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน14เพิ่งเปิดตัวไปในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ถามว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันดียังไงนะครับ จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ใช้ในโมเดลRobotaxi ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัว V14 เนี่ย มันจะมีการอัปเกรดสถานการณ์ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับคำว่าซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนี่ยหมายความว่ายังไง สมมุติว่ามันมีเสียงไซเรนจากรถพยาบาลนะครับ ถ้าเป็น AI ทั่วๆไปหรือว่า Full Self Driving ทั่วๆไปเนี่ยมันอาจจะแยกไม่ออกว่าเสียงนี้เนี่ยมันเป็นเสียงของรถไซเรนหรือเป็นเสียงจาก environment ข้างรอบข้างนะครับ แต่ว่าตัวเวอร์ชัน14 เนี่ยมันรับรู้ได้เลยว่าเสียงนี้เนี่ยหรือรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถพยาบาลและเป็นเสียงไซเรนนะครับ มันก็จะมีการเรียกได้ว่าหลีกทางให้กับรถไซเรนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความอัจฉริยะเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวเวอร์ชัน14 นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นการ indicate ระบุตัวของที่จอดนะครับ มันจะขึ้นมา มันจะขึ้นตัว available option ให้เราเห็นเลยว่า ถ้าเราจะจอดในที่สาธารณะเนี่ย เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะจอดตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอัปเกรดของ Full Self Driving นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็น Vehicle and Other Software นะครับ ตัวของTesla App เนี่ยจะมีการเพิ่มฟังก์ชันในการสั่งอาหารล่วงหน้านะครับ จากหน้ารถเลย จากตัว touch screen ล่วงจากตัว touch screen ของรถ Tesla เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันใหม่ของ Tesla Dinner ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังใช้ได้แค่ใน Los Angeles ใน LA นะครับ ซึ่งตัว Tesla Dinner เนี่ยบางคนอาจจะเพิ่งมาตามนะครับ Tesla Dinner เนี่ยหมายความว่ามันจะเป็นโครงการ Drive-in Restaurant นะครับ บางคนเนี่ยเขาจองตัวของ Supercharger Station นะครับ เวลาที่เราจอง Supercharger เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่า Supercharger นี้เนี่ยมันมีร้านอาหารมากน้อยแค่ไหนนะครับ นอกเหนือจากเราชาร์จแล้วเรารอแล้วเนี่ย เรายังเข้าไปทานอาหารตามจุด Touch Point ต่างๆ ที่ Tesla เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอัปเกรด Tesla Dinner นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกกลุ่มแบตเตอรี่แล้วก็ Powertrain and Manufacturing นะครับทั้งโมเดล 3 แล้วก็โมเดล Y Standard เนี่ยมีการใช้แบตเตอรี่แพ็คแบบใหม่นะครับ ซึ่งจะเน้นประสิทธิภาพสูงขึ้น กินพลังงานลดลงนะครับ แล้วก็ระยะทางสำหรับตัวแบตใหม่เนี่ยขับได้ประมาณ 331 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งมีความ efficient มากขึ้นนะครับ ต่อมาถ้าเป็นทางฝั่งของ Energy Generation and Storage เนี่ย ทาง Tesla จะมีการติดตั้ง การ ระบบกักเก็บพลังงานแบบใหม่นะครับ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า เขามีการทำสถิติ ทำ New All Time High นะครับ โดยเฉพาะโรงงาน Mega Factory จากเซี่ยงไฮ้แล้วก็ยอดขาย Powerwall นะครับ สุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Gross Margin Gross Profit เนี่ยหรือว่าตัวกำไรขั้นต้นเนี่ยขึ้นไปแตะระดับ 1.1 พันล้าน ในช่วงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ มีการเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่า Mega Block นะครับ Mega Block เนี่ยจะเป็นการรวม Megapack นะครับ Megapack เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น Megapack 3นะครับซึ่งมันจะเป็นการรวม Megapack จำนวน 4 หน่วยเข้าด้วยกันนะครับ จุดเด่นก็คือจะทำให้ ติดตั้งง่ายนะครับลดความซับซ้อนให้กับลูกค้า แล้วก็เชื่อมต่อกับระบบโครงข่ายไฟได้อย่างรวดเร็ว นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นธุรกิจ Service and Other เนี่ย Tesla มีการ เพิ่มนะครับ จุด Supercharger เพิ่มอีก 3,500 จุดใน Q3 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งส่งผลทำให้ ตัว growth rate เนี่ยบวกขึ้นมาได้ประมาณ 18% year over year นะครับ แล้วก็เปิดตัว Supercharger เวอร์ชัน4 นะครับ ซึ่งมีความหนาแน่นของพลังงานมากกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 3 เท่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเป็น detail เล็กๆ น้อยๆ ของแต่ละธุรกิจนะครับ ต่อมาจะเป็นภาพรวม Outlook นะครับ ถ้าเป็นในแง่ของ ปริมาณการขายเนี่ย ทางบริษัทเนี่ยเขาให้ guidance มาว่า สถานการณ์ระหว่าง สหรัฐกับจีน นะครับ สถานการณ์การค้าระหว่างประเทศ นโยบายภาษีแล้วก็ supply chain เนี่ยมีความผันผวน นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทมีการยังมีความเชื่อว่าการลงทุนในธุรกิจ EV หรือจะเป็นธุรกิจพลังงานเนี่ย จะเป็นรากฐานในการเติบโตในอนาคต นะครับ โอเค ถ้าเป็นในแง่ของเงินสดนะครับ ตัวของ cash เนี่ย บริษัทยังมีความเชื่อว่า บริษัทยังเชื่อว่า ซึ่งส่วนตัวก็เท่าที่ดูในงบดุลแล้วก็งบกระแสเงินสดเนี่ย ก็เห็นด้วยนะครับว่า cash เนี่ยยังมีสภาพคล่องเพียงพอสำหรับการรองรับ การขยายรายการผลิตในอนาคต นะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยจะพยายามบริหารตัวของ cash ตัวของงบดุลเนี่ย ให้มีความเรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางฝั่งของตัวกำไรเนี่ย ก็บริษัทยังคงเน้นในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็ ลดต้นทุนเพื่อเพิ่ม efficient เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็น core หลักของ Tesla อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของ Product ก็ บริษัทเนี่ยยังคงขยาย แล้วก็พัฒนาลายการผลิต โดยเน้นต้นทุนต่ำ แล้วก็ขยายลายให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้ Scale Economy ยิ่งผลิตเยอะ ต้นทุนต่อหน่วยก็จะยิ่งลดลงนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นในส่วนของ Cybercab Tesla Semi แล้วก็ Megapack 3 เนี่ย ก็จะเริ่ม schedule ในช่วง เริ่ม start production ในช่วง ปี 2026 นะครับ ก็จะเป็นช่วงปีหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของหุ่นยนต์ Optimus เนี่ย <laughs> ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มติดตั้งสายการผลิตต้นแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อ เตรียมที่จะผลิตในอนาคต ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เขาก็ไม่ได้ให้ไทม์ไลน์มานะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นภาพรวมของไตรมาส3หุ้น Tesla นะครับ เดี๋ยวขอ สลับมากล้องหน้าดีกว่า โอเค ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้มีหุ้น Tesla นะครับ ไม่เหมือน 2 คลิปที่แล้วทั้ง ASML แล้วก็ TSMC เนี่ย สองตัวนั้นผมมีหุ้นอยู่นะครับ Tesla โดยสรุปเนี่ยผมขอ อ้างอิงคำพูดจากพี่มาร์ทเทรนลงทุนนะครับว่า ถ้าเราดูเฉพาะตัวของ ธุรกิจ EV ของ Tesla เนี่ยแน่นอนว่า ราคานี้เนี่ยมัน over value มากๆนะครับ แต่คนที่ซื้อหุ้น Tesla เนี่ยผมเข้าใจว่า คุณซื้ออนาคตของ AI คุณซื้อ Ecosystem ของตัว AI ซึ่งผมคิดว่า in the long term เนี่ยมันยังมี growth rate ที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ คิดดูว่า ตัว Full Self Driving ตัว Robotaxi เนี่ยมันลด cost ได้เยอะมาก 1 คือลด cost ได้เยอะ 2 คือ revenue growth เนี่ยมันจะไปกินธุรกิจอื่นอีกเยอะ 3 คือ ถ้าเป็น ในแง่ของตัว Optimus ตัวหุ่นยนต์เนี่ย มันจะเข้ามาแทนคนมาทำงานแทนคนได้อีกเยอะมาก ซึ่ง คิดภาพดูว่า cost efficiency เนี่ย มันยังสามารถลดได้อีกเยอะนะครับ ก็ ส่วนตัวก็มองว่า Tesla ยังไปได้อีกไกลนะครับ แต่ว่า ใน short term เนี่ยมันอาจจะติดในเรื่องของการแข่งขันในธุรกิจ EV ที่อาจจะกดดันราคาหุ้นได้นะครับ ก็ ในอนาคตผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่อาจจะเข้าไปลงทุนตอนที่ ตลาดปรับตัวย่อลงนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวม recap หุ้น Tesla ประจำไตรมาส3นะครับ ก็ชอบหรือว่าไม่ชอบ หรืออยากจะติชมอะไรยังไงก็บอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับ อยากให้ทำตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ ผมเพิ่งเห็นคอมเมนต์ว่ามีคนอยากจะให้ทำตัว โจบี้นะครับ GOBY ตัวนี้ สารภาพว่าไม่ได้ตามจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะ ค่อยๆอ่านแล้วก็ จะมา recap ให้ในไตรมาสหน้า ตัวไหนที่ผมไม่ได้ตาม ไม่ได้ไปอ่านงบ ไม่ได้ติดตามแบบละเอียดเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้ ผมก็จะไม่กล้าที่จะมา recap หรือว่าไม่กล้าที่จะเอามาพูดนะครับ ก็เลยอาจจะขอติดไว้ก่อน อยากจะพูดตัวที่ตามมานาน แล้วก็อยากจะพูดตัวที่รู้จริง ๆนะครับ ก็อยากจะให้ ก็ฝากช่องไว้หน่อยนะครับ เพิ่งสร้างช่องมา แต่ว่าส่วนตัวก็ลงทุนมา เป็นระยะเวลานานนะครับ ก็อยากให้ผมทำหุ้นตัวไหน หรือว่า recap ตัวไหนก็บอกมาได้นะครับ ถ้ายังไม่มีคอมเมนต์อะไรเนี่ย ผมก็จะมา recap ตัวที่ผมตามมาเรื่อยๆนะครับ อย่าง พวก หุ้นชิป AI หุ้น tech หุ้น Tesla อะไรพวกนี้นะผมก็ตามเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมา recap ให้ ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง ก็ คลิปหน้า เป็นหุ้นตัวไหน โปรดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาเอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ